สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลล์ตู่นะคะก็จะทำการปล่อยรถนะคะ วันนี้เราจะมาสอบถามลูกค้ากันว่าลูกค้าประทับใจอะไรกับที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าลูกค้ารู้จัก โตโยต้าชัวร์ที่นี่ได้ยังไงคะ
อ่าคุณน้าแนะนำมาครับ
คุณน้าแนะนำมาใช่ไหมคะ
ครับ
คือคุณน้าออกรถจากจากเราที่นี่ไปแล้วใช่ไหมคะแล้วลูกค้าชอบรถคันที่คันนี้ไหมคะ
ใช่ครับครับ ชอบครับผมชอบ
ชอบไหมคะ สวยถูกใจนะคะโอเคค่ะ
ถูกใจเลยครับ
แล้วเอกสารในการเซ็นสัญญาณวันเซ็นสัญญาลูกค้าคิดว่ามันยุ่งยากไหมคะ
อ่าเอกสารไม่ยุ่งยากเลยครับ
ออกง่ายไหมคะ
ออกง่ายครับ
โอเค ออกง่าย ลูกค้ามีอะไรแนะนำลูกค้าท่านอื่นไหมคะว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างบริการโอเคไหม
ที่นี่บริการดีทุกอย่าง
โอเคค่ะ
ตั้งแต่เรื่องเอกสารแล้วก็เรื่อง อ่ารถครับสภาพรถอะไร
โอเคค่ะ
สะอาด
วันนี้นะคะก็เราก็ได้ฟังจากลูกค้าแล้วนะคะว่าออกรถที่นี่ดียังไงนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็รถที่ลูกค้าเลือกไปก็ สวยถูกใจลูกค้านะคะ
Just the
ขอฝาก Toyota จี เอ็น ดี usedcar ชลบุรีไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castle in the